ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นแพรวพราวแสงทองออกมาโพสต์เมื่อช่วงกลางดึกพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
อย่าดึงดราม่าเลยค่ะ แค่งานก็เหนื่อยอยู่แล้วว่าสั่นอ่ะเรื่องราวมันเป็นจังใดพ่อใหญ่คำผานแต่ว่าก็สิเว้าจากับ
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาพาคนโกสุริโยบานทามิตะโกไปนาโกไปนาอย่างเดียวพี่น้องอ่ะเกิดอีหยังขึ้น
อ่ะ ทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับรอบดึกจากน้อยเกิดอะไรขึ้นพัฒนันทศรักษาหรือว่าแพรวพราวแสงทองหมอลำซิ่งชื่อดังพี่น้องได้ออกมาโพสต์เมื่อช่วงกลางดึกนี่ล่ะอย่าดึงดราม่าเลยค่ะแค่งานก็เหนื่อยอยู่แล้วเรื่องพาตอมอดีน้อยลูกแม่รู้อยู่แล้วค่ะเพิ่นว่า
อืม
แล้วก็ปรึกษาหมอตลอดมีหลักฐานทุกอย่างในการเข้ารับการรักษาและปรึกษาหมอจะอะไรอะไรก็เกิดแต่กับแพรวพราวนี่ล่ะเนาะเพิ่นว่า
อืม
คำว่าลูกคือที่สุดอยู่แล้วสำหรับคำว่าแม่ว่าสั่น
ครับ
อ่าเรียกว่าหลังจากที่หลายๆคนเห็นโพสต์นี้ของแพรวพราวแสงทองมีการเข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
อ่ะสืบเนื่องมาจากอะไรเกิดอะไรขึ้นพ่อใหญ่คำผานแพรวพราวแสงทองจังออกมาโพสต์แบบนี้เนาะอ่าน่าสิเป็นประเด็นที่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของลูกๆแม่นบ่ทางด้านของผู้เป็นพ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้มีการนำลูกทั้งสองของเพิ่นนี่ล่ะไปไปอยู่กับเพิ่นว่าซั่นเถาะอ่าที่ขอนแก่นบ่
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็สิสังเกตเห็นอาการของลูกมีอาการผิดปกติอ่าเวลานอนกลางคืนหายใจผิดปกติจังซี่แหมหายใจติดขัด
ครับหายใจบ่ค่อยสะดวกพี่น้อง
หายใจทางปากว่าซั่นเถาะ
อืม แล้วก็กรนเสียงดังติดขัด <coughs> เอาพี่น้อง
อืม ค่ะ ก็เลยได้พาลูกไปหาหมอ
แม่น
อ่าแล้วปรากฏว่า
อืม คุณหมอก็อ่าสิว่าจั่งใดล่ะ วินิจฉัยออกมาก็คือต่อมอะดีนอยด์โต ทอนซิลโต คุณหมอให้ผ่าตัดว่าซั่น
อืมเพิ่นไปเอ็กซเรย์แล้วว่าซั่นเถาะ
อืม
อ่าไปเอ็กซเรย์แล้วก็คือปรากฏว่าอาการที่น้องนาริตะหายใจติดขัดนอนกรนเสียงดังหายใจทางปากตลอดเวลานี่ก็คือเกิดจากต่อมอะดีนอยด์โต
อืม
ทอมซินโตคุณหมอก็เลยสั่งให้ผ่าตัด
ครับเอาเป็นที่
อ่ะแล้ว ค่ะ
เป็นที่ทราบกันเนาะพี่น้องเนาะก็คือ อ่า ทั้งสองได้เว้าไว้เสมอ อ่า ถึงแม้สถานะจะเปลี่ยนไปแต่ อ่า สถานะพ่อสถานะแม่ก็ยังคงอยู่คือเก่า แล้วก็มีการสิว่าจั่งใดล่ะ ด้วยความคิดฮอดคิดถึงลูกนั่นล่ะพี่น้องก็มีการ อ่า ขออนุญาตพูดคุยกัน อ่า ขอเอาลูกไปอยู่ด้วย สักระยะหนึ่งจังซี่นะ
อืม
ทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วพอหับไปกะ อ่า สังเกตเห็นว่าลูกมีอาการผิดปกติ อ่า ก็เลยได้ อ่า พาลูกไปหาคุณหมออ่า
อื
แล้วก็เอ็กซเรย์คุณหมอวินิจฉัยแล้วก็เป็นตามที่ทางแอดมินน้อยว่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็คุณหมอก็คือวินิจฉัยว่า
ม
อ่าทำการรักษาต้องผ่าตัดอย่างประมาณนี้อืม
อ่ะซึ่งหลังจากที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นทางของแพรวพราวแสงทองก็ดีหรือว่าทางของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองก็ดี หลังจากที่ว่าอ่าเกิดอาการอาการที่ผิดปกติเกิดจากสาเหตุนี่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 จังซี่พยาผาน
อืม
ก็เลยอาจสิมีมีบางคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้าไปอ่าพาดพิงถึงแพรวพราวแสงทองประมาณนี้บ่ตามที่เพิ่นโพสต์เนาะ
อืม อืม ครับก็
อ่าคือจังว่าการดูแลลูกอีหยังซี้แหม
อืมอืมก็คือผมก็เข้าไปอ่านเบิ่งกับบางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจ
อ่า ค่ะ
เอ่อมีการเว้าว่าอีหยังเอ่อลูกอยู่นำเจ้าของ
อืม
เอ่อแต่ใดเท่าใดอืมพ่อพอมาหับไปอยู่นำมือสองมือกะอ่าฮู้อาการแล้วอ่าฮู้ถึงความผิดปกติแล้วพี่น้อง
อืม อ่า
เอ่อก็เลยมีการที่ว่าจังไดล่ะอ่ามีการคอมเมนต์ว่าให้ทางด้านของแพรวพราวหลายพี่น้อง
อ่าซึ่งซึ่งเท่าที่เราเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์ก็เรียกว่าคอมเมนต์ทั้งสองฝั่งมีการอ่าตอบโต้กันค่อนข้างจะดุเดือดอยู่ว่าซั่นเถาะแต่ว่าสิจั่งใดก็ตามทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองก็ดีหรือว่าทางแพรวพราวเองก็ดีเพิ่นก็มีการออกมาเคลื่อนไหวอยู่ตลอดบ่อยากให้โยงดราม่าเนาะพี่น้องเนาะล่าสุดนี่ล่ะทางด้านของแพรวพราวแสงทองเพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้อย่าดึงดราม่าเลยค่ะแค่งานก็เมื่อยแล้วเพิ่นว่าอ่าเรื่องผ่าต่อมอะดีนอยด์ลูกนี่ก็คือเพิ่นรู้อยู่ตลอดแล้วก็ปรึกษาคุณหมออยู่ตลอด
อืม อืม อืม
แค่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกมาโพสต์หรือว่าออกมาอ่าจั่งใดล่ะอัดคลิปแจ้งกับ เอฟ ซี แฟนคลับว่าตอนนี้ลูกของเพิ่นผิดปกติต้องรับการรักษาอีหยังซี้
อืม อืม
แต่ในความเป็นแม่คือว่ารู้อยู่แล้ว
อืม
อ่าบางคนก็บอกว่าความเป็นแม่คือที่สุดอยู่แล้วขนาดลูกไม่สบายปวดหัวตัวร้อนจั่งซี้เป็นยิ่งกว่าลูกพู้นเดะคำว่าแม่แม่นบ่
ครับ อืมคือตามที่ทางด้านน้องแพรวพราวได้อ่าโพสต์ไว้เนาะพี่น้องเนาะก็คืออ่าสำหรับการไปพบแพทย์พบหมอเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่ะอ่าที่อ่าลูกสาวมีอาการผิดปกตินี่คือมีหลักฐานทุกอย่าง
อ่า ค่ะ
แต่ว่าอ่าการรักษาหรือว่าอันนี้มันก็เป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามลำดับพี่น้องอ่าคำว่าต้องผ่านี่ก็บ่แม่นว่าสิผ่ามือสองมือนี่ว่าซั่นเถาะก็คืออ่าคุณหมอก็จะดูหลายๆอย่างอ่าประกอบกันไปด้วยว่าสมควรสิผ่าตอนใด
อืม ค่ะ อืม อันนั้นก็เป็นอ่าเรื่องระหว่างคุณแม่ผู้ดูแลน้องแล้วก็คุณหมอเพิ่นสิมีการพูดคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
สินัดกันผ่าตอนใดอิหยังจั่งใดก็
อืม
อันนี้บางเรื่องเพิ่นก็บ่ได้ออกมา
อืม
อ่าเว้าให้ชาวโซเชียลชาวเน็ตได้รับรู้แค่นั้นเองแต่ว่าในความเป็นแม่เชื่อว่าเพิ่นก็เบิ่งลูกอยู่นั่นล่ะพยาผานแม่นบ่ล่ะอ่ะเป็นจั่งใดพี่น้องเรียกว่ากำลังใจกะส่งเข้าไปหลายคือกันสำหรับแพรวพราวแสงทองเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้โอ้โหเรียกว่ากำลังใจล้นจอคือกัน
อืม ครับ อืม ก็ อืม
บาดที่นี่เป็นจังใดสำหรับงานค่ำคืนที่ผ่านมาให้คำผ่านสำหรับแพรวพราวแสงทองเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ รอดบ่
รอด
อืม
รอด เอฟ ซี แฟนคลับก็เยอะแต่ว่าเมื่อคืนนี้สิเว้าไปแล้วพายุเข้า
อืม
หลายพื้นที่ด้วยกันมีวงหมอลำหลายๆวงบ่ว่าสิเป็นวงหมอลำใหญ่
อืม
จังสิแม่นบ่วงหมอลำซิ่งอ่ะยกตัวอย่างคือจังหมอลำใหญ่เพชรลำเพลินจังสิเมื่อคืนก็ได้มีการหยุดการแสดงกระทันหันเพราะว่าฝนตกหมอลำซิ่ง
อืม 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 อืม
บางคณะนี่คือว่าเวทีพังลงมาก็มีพยาผาน
อืม
แม่นบ่
อ่าก็ส่งกำลังใจพี่น้อง
อ่ะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ทางด้านของแพรวพราวแสงทองนี่รอดพยาผาน
อืม
อ่าเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมาแพรวพราวแสงทองได้ออกมาโพสต์เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องลำปลายมาศบุรีรัมย์นะคะเพิ่นว่า
อืม
ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านบัตรหน้างานและบัตรออนไลน์มาไล่หนาเวทีทุกๆบาทขอบคุณพี่รุ่งเลี้ยงข้าว สองพัน ขอบคุณแม่พะเยาให้รางวัลนักดนตรี หนึ่งพัน แดน หนึ่งพัน ให้แพรวสั้น สองพัน ขอบคุณที่รักและเมตตาทีมงานนะคะรักนะคะวสันโอ้โหพยาผาน
อืม อืม
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
อ่าคนเยอะมากแล้วถือว่าเป็นวงหมอลำซิ่งที่ว่าใหญ่
อืม อืม
แม่นบ่
ครับ
เวทีฉากแสงสีเสียงจังสีถือว่าบ่บ่ธรรมดาสำหรับอ่าแพรวพราวแสงทองเนาะพี่น้องเนาะสมกับที่ว่าอ่าเพิ่นอยู่ในวงการนี้มาโดนว่าซั่นเถาะ
อืมคันเว้าเรื่องหมอลำซิ่งหลายๆคนก็สิภาพจำเนาะ <coughs> หมอลำฝ่ายซ้ายผู้หนึ่ง
ค่ะ
อ่าหมอลำฝ่ายหญิงผู้หนึ่ง
ค่ะ
อ่าแดนเซอร์สี่คนแปดคนแล้วแต่อันนี้คือ
อืม สมัยตะกี้
อ่าสมัยตะกี้พี่น้องแต่ว่าทุกมื้อนี้หลายๆวงกับมีการปรับเปลี่ยนอ่ามีการเพิ่มอ่าบ่ได้เป็นคือเก่าไม่ไม่ใช่เป็นแบบหมอลำซิ่งแบบดั้งเดิมพี่น้องก็คือมีอ่านักร้องหลายคน
อืม
อ่ามีตลกอ่ามีแดนเซอร์นี่
อืม
บ่แพ้วงใหญ่ๆเลยพี่น้อง
อืม
อ่าคือจังอ่าที่ตอนนี้โดดเด่นโดดเด่นกับบ่ว่าสิเป็นทางด้านแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
อ่าหมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีจังซี่
อืม
นี่คือ
ถือว่าเป็น
บุคลากรหลายห้าสิบหกสิบคน
ถือว่าเป็นท็อปๆในวงการหมอลำซิ่งเลยว่าซั่นเถาะอ่าจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็
อืม แม่น อืม อืม
อ่าบ่ดราม่าว่าซั่นเถาะทางด้านของแพรวพราวแสงทองเพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์แล้วก็คือรู้ทุกอย่างนั่นล่ะเกี่ยวกับอาการของลูกแค่ว่าเพิ่นบ่ได้โพสต์หรือว่าบ่ได้มีการออกมาอัดคลิปแจ้งกับ
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเท่านั้นเอง
ครับ
แม่นบ่ล่ะสถานะความเป็นพ่อความเป็นแม่ก็ยังคงอยู่คือเก่าช่วยกันดูแลลูกเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าพี่น้องคือเพิ่นว่านั่นล่ะแค่ทำงานอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้ว
อืม อืม แล้ว
ร่างกายก็ไม่ไหวแล้วต้องมาจิตใจต้องมาพบมาพอกับเรื่องเล่าอีหยังต่างๆอีกจังซี่แม่พยาผาน
อืมอ่ะจังซั่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ